กิจกรรมโครงการเสริมสร้างความรู้การพัฒนาทักษะการดูแลสุขภาพสำหรับคนพิการและครอบครัวประจำปี 2566 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน 244,730 บาท พิธีเปิดกิจกรรมโครงการ
ครับที่ ให้เกียรติในการที่จะมาเป็นประธานในพิธีเปิดการ
สำหรับในวันนี้นะคะก็ ขออวยพรให้โครงการนี้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะราบรื่นนะคะแล้วก็ เกิดประโยชน์กับคนพิการทุกประเภท
ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม ทักทายผู้เข้าร่วมจุดประสงค์ที่มาเข้าร่วมกิจกรรม
ป้ามาวันนี้ก็ ป้าน่ะแขนขาอ่อนแรง ก็อยากมาฝึกนวดให้แขนขาเนี่ยมันมีแรงเพิ่มขึ้น
นายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดจันทบุรี กล่าวทักทายผู้เข้าร่วมกิจกรรม
แต่วันนี้ มันไม่มีผู้ที่มันไม่ใช่ทั้งหมดที่มีพื้นฐานมาก่อนเนาะ อย่างเช่นผู้พิการประเภทอื่นๆ
กิจกรรมสันทนาการ ละลายพฤติกรรมเตรียมความพร้อมก่อนเข้าอบรม วิทยากรโดย หมวดมวลชนสัมพันธ์กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 115
กิจกรรมเป็นสื่อนำสนุกสนาน กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำราญ
แนะนำวิทยากร กิจกรรมการบรรยาย ความเป็นมาของการพัฒนาทักษะและสุขภาพสำหรับคนพิการและครอบครัว เป็นการบรรยายความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับความเป็นมาของการพัฒนาทักษะและสุขภาพ และทำ Pre-test Post-test เพื่อประเมินความรู้ผู้เข้าร่วมก่อนทำกิจกรรม กิจกรรมความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ วิทยากรให้ผู้เข้าร่วมแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่ม เพื่อทำความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ระบบต่างๆในร่างกาย กิจกรรมแบ่งกลุ่ม ฝึกปฏิบัติวิธีผ่อนคลายเมื่อมีอาการปวดบริเวณคอและหัวไหล่
หายเขากดหายเขากดค้างไว้
กิจกรรมลงมือปฏิบัติ การผ่อนคลายเมื่อมีอาการปวดบริเวณบ่าและหลัง
แล้วก็กดลงไป
วิทยากรนำพาผู้เข้าร่วมสวดมนต์ไหว้ครูก่อนลงมือปฏิบัติ
อหังการุณิโก
กิจกรรมฝึกปฏิบัติวิธีผ่อนคลาย เมื่อมีอาการปวดบริเวณน่องตั้งแต่เข่าไปถึงข้อเท้าทั้งสองข้าง กิจกรรมการพัฒนาทักษะร่างกายและสุขภาพสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างและไม่ได้ วิทยากรโดย นักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
บางทีการปรับเปลี่ยนท่าทางเร็วๆเนี่ยค่ะบางทีอาจจะมีหน้ามืดตาลาย
ถ้าได้มาร่วมกิจกรรมครั้งต่อไปอยากจะทำอะไร
อยากมี รายได้เสริมอาชีพเสริมค่ะ
ครับผม
อยากเรียนนวดแล้วก็อยากเรียนตัดผมอีกอย่างค่ะ
เก็บตกกิจกรรม
ผมเป็นบ้า ไม่เป็นอันกินอันนอน หวั่นใจว่าเธอจะลืมผมนี้เสียก่อนบุกทุกทั้งตายแน่นอนหากเธอตัดร้อนให้ผมผิดหวัง
ห่วงใย คุณ